คุณผู้ชมครับหลังจากก่อนหน้านี้เมืองทองทีวีของเราให้ชมภาพบรรยากาศ Behind the Scene ของพี่เจชนาธิปสงกระสินที่แอบแซวเน็ตไอดอลเอ้ยพี่ติกิติทัพมาลัยนะครับช่างภาพในตำนานนะครับช่างภาพประจำบริษัทสยามสปอร์ตนะครับที่เดินทางตามติดขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราไปถึงเมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะครับก่อนหน้านี้ก็แซวในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอของน้องๆภายในทีมนะครับคราวนี้นะครับแม่เหตุการณ์ยังต่อเนื่องกันอยู่นะครับเมื่อเป็นการบลัฟกันนะครับระหว่างเจชนาธิปสงกระสินกับพี่กิติทัพมาลัยนะครับ <laughs> จะบลัฟกันเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับ
เจ๊
พี่ติถ้าเรามีแต้มซาอุอะ skinhead จริงเปล่า
ทีนี้แต่ถ้าชนะนะโกนเลย
จริงอ่ะโอ้โหเอาทรงแบบนัตตีเลยนะ
ตรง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 นี้เลยป่ะตรงนี้เลยป่ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยถ้าชนะ
โอ้โหเนี่ย ไอดอลพี่ติ
เออ
เตรียม
ไม่
นี่
ได้ข่าวว่าน้าก็
อะไรให้เกิดขึ้นได้เตรียมตัวโกนหัวได้เลย
อ่า
ถ้าเราชนะซาอุแสดงว่าเราไปบอลโลกได้
โอเค
อ่า
ไป
แต่ถ้าแต่ถ้า
อ่า
นี่นี่มือมือมือโกนอยู่นี่น้าเขาเคยโกนให้ใครมาแล้วนะ
นี่ แต่ถ้ามีแต้มนี่ ถือว่า skinhead ยังโอเค
อ่า โอเค
มาอย่างที่เจชนาธิปบอกไว้นะครับถ้าเกิดทีมชาติไทยของเราบุกไปเสมอทีมชาติซาอุได้พี่กิตินะครับจะต้องตัดผม skinhead จากที่เคยไว้ผมมาแบบยาวๆแบบนี้นะครับต้องมาตัด skinhead เพื่อให้เจชนาธิปหรือถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติซาอุได้พี่กิติของเราก็จะต้องโกนหัวนะครับตามคำท้าของชนาธิปสงกราสินครับ <laughs> คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าวันที่หนึ่งกันยายนนี้พี่กิติของเราจะได้มีโอกาสตัดผม skinhead หรือว่าโกนศีรษะหรือไม่นะครับและนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศ Behind the Scene ที่ถูกส่งตรงมาจากเมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะครับซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเราเพื่อแก้คิดถึงนะครับ